มาดูกันสิว่าข้างในมีอะไรอยู่ ชวบ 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 นึกถึงกล่องขนาดไซส์เทปวิดีโอเมื่อสมัยก่อนเลย ตลับ Final Fantasy ห้า แล้วก็มาดูคู่มือ บัตจอย button แผนที่ โอ้ มีแผนที่โลกให้ คำสั่งต่างๆ วิธีการเล่นเบื้องต้น ไกด์พวกยานพาหนะ เวทมนต์ของสวมใส่ config แนะนำต่างๆ แล้วด้านหลังคือ อธิบายระบบการเปลี่ยน job ability ต่างๆ เช่นของ Knight มีอะไรบ้าง ของ Monk ของ Thief มีอะไรบ้าง อืม ของนักรบมังกร แล้วก็มาด้านนี้ อ่า รายชื่อเวทมนต์ต่างๆ อืม อืม รูปบัตรในร่าง job ต่างๆ จนไปจบที่ซับพินนะครับ อันนี้ทั้งกล่องนี้ผมซื้อมาคิดว่าซื้อมาในราคากี่บาท ตอบคือ สามร้อยห้าสิบบาทครับ